ร้องเรียนโรงแรมแคปซูลหาดกะรน วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะได้ลงพื้นที่หลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน ว่ามีการก่อสร้างอาคารในลักษณะโรงแรมแคปซูล บริเวณพื้นที่ไหลเขาถนนปะตัก ซอย สิบสอง หมู่ สาม ตำบลกะรน อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต และพื้นที่ใกล้เคียง สืบเนื่องจากวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดฝนตกหนักในพื้นที่บ้านกะรน ถนนปะตัก ซอย สิบสอง พื้นที่ถูกน้ำฝนกัดเซาะผิวดิน ทำให้หน้าดินที่เป็นที่ตั้งโครงการบ้านแคปซูล ที่มีนายวินัยกำนันตำบลกะรน โดยอ้างว่าเป็นผู้ดูแลโครงการให้กับพรรคพวก ถูกน้ำฝนชะล้าง ไหลลงมากลายเป็นโคลนเลน หนาทึบปกคลุมถนน ประชาชนและนักท่องเที่ยวไม่สามารถสัญจรได้ตามปกติ บางส่วนได้ไหลเข้าบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ในซอย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สสจังหวัดภูเก็ตพรรคประชาชนก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดที่มีน้ำไหลลงมาบริเวณตีนเขา นายวินัยกำนันตำบลกะรนได้ให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าเป็นโครงการที่สร้างที่พักในลักษณะเป็นแคปซูลที่สั่งซื้อมาจากประเทศจีนแต่ไม่ได้เป็นของนักลงทุนชาวจีน มีจำนวน สามสิบ หลัง สร้างเสาสูงรองรับบนพื้นที่เชิงเขากำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง แต่จากการตรวจสอบไม่ได้มีแนวทางป้องกันปัญหาเรื่องดินโคลนกรวดทรายที่ไหลออกจากพื้นที่โครงการลงไปยังถนนสาธารณะและบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่บริเวณด้านล่าง หลังเกิดเหตุนายวินัยได้สั่งระงับการก่อสร้างชั่วคราวเพื่อปรับปรุงผิวดินและวางแผนพื้นที่รอบจุดก่อสร้าง เบื้องต้นได้มีการกั้นแนวกระสอบทรายแนวถนนรวมถึงใช้แผ่นใยมะพร้าวคลุมหน้าดินป้องกันการสไลด์ของดิน ส่วนดินทรายที่อยู่บนผิวถนนให้โครงการใช้รดน้ำล้างทำความสะอาดแล้ว ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวว่าที่ลงพื้นที่ในวันนี้ก็จะได้รวบรวมรายละเอียดข้อเท็จจริงในพื้นที่เพื่อประกอบการดำเนินการตามกฎหมาย โดยส่งเรื่องให้หน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบดำเนินการภายในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป รวมทั้งจะได้ประสานกับเทศบาลกะรนเพื่อขอทราบถึงการดำเนินการว่ามีการขออนุญาตตามกฎหมายหรือไม่จบข่าว สวัสดีครับ